Move on ยังไงให้ทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งเลิศนะคะ ใครที่กำลังแบบตกอยู่ในอาการอยู่ในหลุมดำนะคะ move on ไม่ได้จากอาการอกหักนะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีแรกนะที่คุณจะ move on ได้นะคะ คุณจะต้องมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตก่อนค่ะ ไอชีวิตปกติของคุณนะคะ ถ้ามันดีอยู่แล้วนะคะ หาเป้าหมายอะไรที่มันแบบท้าทายกว่านี้นะคะ อย่างเช่นแบบปีนี้คุณจะหุ่นดีลดน้ำหนักให้ได้ 10 กิโลอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายทำให้คุณตื่นเต้นกับเป้าหมายนั้น จนลืมความเศร้าลืมหลุมดำอันนั้นไปเลย ข้อที่2นะคะก็คือออกไปเจอเพื่อนบ่อยๆ แต่งตัวสวยๆ การแต่งตัวให้สวยในทุกๆวันสำคัญมากนะ เพราะว่าเวลาคุณส่องกระจกมองตัวเอง แล้วคุณเห็นตัวเองโทรมอะแน่นอนมันก็ไม่มีแรงจะ move on ถูกไหม แต่ถ้าคุณตื่นมาแล้วก็กั้นใจนะคะ อาบน้ำอาบท่าแต่งหน้าสวยๆนะคะ แต่งหน้าสไตล์ใหม่ๆนะแบบเกาหลีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วคุณก็ออกไปเจอเพื่อนนะคะ เข็นตัวเองออกไปมันจะทำให้คุณมีพลัง มี energy ทำให้คุณได้รู้ว่าเอ้ยโลกนี้มันไม่ได้มีแค่คุณกับผู้ชายคนนั้นที่เขาทิ้งคุณไป และอย่างที่บอกค่ะเป้าหมายใหม่นะคะ ตั้งเป้าหมายใหม่ที่ทำให้คุณท้าทายตัวเองนะคะ ที่มีชีวิตใหม่ๆ และที่สำคัญพอคุณออกไปเจอใครปุ๊บนะ คุณก็อัปโหลดรูปภาพลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ให้โลกให้สังคม ให้คนคนนั้นของคุณเนี่ยรู้ว่าคุณไม่ได้เศร้า แบบนี้คุณก็จะเป็นคนที่โสด move on ได้ทั้งสวยทั้งเลิศสุดท้ายคุณก็อาจจะเจอคนใหม่ในไม่ช้าค่ะ